เร็วจริง โอ้ โอ้ยคุณเลย เดินไปเรื่อยๆเลย นี่ครับตรงนี้จะเป็นทางตะลุยครับเดินยาวเลยครับนี่ เดินไปทางไหนเดินใช่ละเดินกลับมาอ่ะ ไปเลย วิ่งเลยวิ่งเลย อ๋อลงสไลเดอร์เอาเลย เอาไปเลยโอ้โหเป๊ะเลยคุณอยากเล่นอยู่พอดี เอาไป จะพอท้าตรงนี้ เอา หนึ่ง สองสามไป ไปเลย อ้าวให้ไปได้แล้ว โอ้โหมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว นี่ครับ ตรงนี้มีชุดให้ไส้ด้วยนะ ให้ไส้ฟรีเนี่ยเลยใช่ปะ นี่เป็นคนไส้แล้วครับไส้กับไส้พิษครับ นี่ใครอยากใครอยากใส่ชุดมัดคอดเป็น ยีราฟเป็นแพนด้าก็ได้เลยนะอ้าวเดี๋ยวพอไปกับพี่เข้มก่อนครับไป ไปเลย อ่าได้เลยขึ้นไปเลยเลย ไป ไปได้ ไปดิหมดไปเลย อ้าว โอ้ย เดี๋ยวว่านพังอะเข้ม หนุ่ยนี่พาผอมาลำบากจริงเกมเบอร์ เฮ้ย ไปไหนอ่ะคุณอ่ะ ใส่ชุดไปเหรอ นี่ข้ามเป็นตัวอะไรวะ เฮ้ยมูเด้งเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว มันต้องใส่หมวกเลยดิ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยสิงโตเหรอ อ้าว ใส่ดิอ้าว อ้าวอ้าวแม่ อ้าวอ้าวเดี๋ยวลมนะเดี๋ยวลมนะ เดี๋ยวลมนะ
ซูชิไหม
กิน โอ้ น่ากินจังเลยอ่ะ เอา
เอาอะไร
ซูชิอะไรอ่ะ
ซูชิอะไรก็ได้
เอากะเพราหมูกรอบ ไปไหนไม่ใช่เหรอ ยีราฟ ใส่ใส่ยีราฟค่าร้อยอ่ะยีราฟ ยีราฟใส่ยีราฟค่าร้อยอ่ะ โอ้แฮมเบอร์เกอร์ ไก่กินกับข้าวหมูกรอบอ่ะ ไอ้หนู ไอ้หนูเขากลับบ้านกันแล้วนะ แม่ค้าออรอจังเลยว่ะแม่ค้าเนี่ย ฮะ แม่ค้ากะค้ายที่อย่าหลอนนี่แม่ค้าออรอจัง แล้วมาได้ลูกค้าได้กินแล้วมัวแต่เต้นอยู่นั่นน่ะ หนูฟังหนูก็ทะเลาะกันหนู แม่ค้าอย่าเต้นแม่ค้าแค่ทำถ้าเหนื่อยแล้ว อ้าวน้องเข้มไม่ยอมครับ พี่คุณพี่เข้มใส่น้องเข้มก็ใส่ด้วยครับ <laughs> เป็นอะไรเป็นมาไล่ เอาครับ พี่เข้มเป็นมาไล่ล่ะครับ ไป แต่หนูใส่ชุดนี้เลยนะ อันไหนอ่ะ เล่นอันไหนอันนี้เหรอ ขึ้นไปเลย ถ้าเราไม่ลงอ่ะ แต่หนุ่ยไม่ลงอ่ะ ไปโน่นเลย แล้วใส่ด้วยลงคนละที่แต่พอท้ายไม่ทันนะเนี่ย เออเนี่ยเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยหนังตรงนี้ไปก่อน คนเนี่ยมาเล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ยปีนไหม เออช้างไง เนี่ยช้างง่วงยาวเลย อ่า <laughs> ไอ้ก้าเอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ้วกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบเล่นเล่นผีเล่นนะ เฮ้ย คุณ โอ้เจ็บเลยปะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เรามาเล่น Kidzoona เรียบร้อยแล้ว โอเคครับคลิปมาเล่น Kidzoona จบแค่นี้นะคุณสวัสดีครับ เคสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ